วัดโสธรวราราม วรวิหาร พระอารามหลวง จังหวัด ฉะเชิงเทราเซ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 า ไป สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสงกรานต์เนอะก็เลยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำบุญกันเนาะ ทางนี้ พระอุโบสถเขากำลังบูรณะอยู่วันนี้ ตรงนี้ก็มี นี่เขาเตรียมแห่กันแล้วเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรารถอะไรนะขบวนบุปชาติบอก เฮ้ย <laughs> ไปเราเข้าไปทำบุญกันเลยดีกว่าไปค่ะ <laughs> สวยเชียว ข้างบนเขาบูรณะกันอยู่นะแต่ข้างในยังเข้าได้อยู่ เวลาเปิดปิด พระอุโบสถ ดอกบัวกับดอกดาวเรือง
แต่วัยรุ่น ปะ
เข้าไปไหว้พระกัน ทางนี้ แน่น
ออกได้หมดนะครับหลังนี่ไปเอารองเท้าไปเลยซ้ายขวาไป
ยืนไหว้สะดวกกว่า อืม
Meditation.
โทษ
Yeah. Up there. I make a wish on the six thing that I
จุดอื่นกันต่อ ภาพจากการประกวดเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา งานประเพณีพิธีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง 11-15 เมษายน ไปจุดต่อไป สรงน้ำพระ ชุดละ 40 บาทนะ เออ สรงน้ำพระประจำวันเกิด น้ำอบ 40 บาท สรงน้ำหลวงพ่อโสธร เอา เอาไปแลกที่ไหน ไปแลกตังค์ที่ไหนอะคะ
ทำบุญใส่ตู้เองได้เลยนะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
สรงน้ำพระ เราต้องไปพระหลวงพ่อโสธรก่อนปะวะ แต่พระประจำวันเกิดก่อน อันนี้ คนก็จะรู้หมดเลยว่าเราเกิดวันอะไร ต่อไปไปที่หลวงพ่อโสธร
ตอนที่ตั้งกล้องอยู่
อาเทองค์อื่นมั้งลูกปะ
ทางนี้ คนเยอะมาก ไปที่ต่อไป
วันนี้เป็นวันที่สำคัญพอวันไหนถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไร มันก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้เอ๋ยอนุโมทนาเด้อโยมอนุโมทนา ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันซื้อกระเบื้องถวายหลวงพ่อร่วมกันโยม อนุโมทนาเด้อโยมอนุโมทนาโยมได้ละได้ละเสยขึ้นอย่างเดียวโยมให้สุดมือใช้ได้แล้วโยมอนุโมทนาหามหามหามบุญโยม
งานช่อฟ้าใบละกาหางหง กระจังป้ายหลังคาโครงสร้างหลังคา
อนุโมทนาเด้อ วันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน
เขาทำบุญบูรณะ โบสถ์
อย่างไร มันก็ยังไม่
ไปโซนนู้นต่อ
วันนี้
มหาวิหารหลวงพ่อโสธร นี่ จุดนี้ที่เขาจะเอาไข่ต้มมาแก้บนกัน นี่ เข้าไป
ซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ถวายให้แก่หลวงพ่อโสธร คนละแผ่นคนละแผ่นคนละแผ่นนะโยมนะตามกำลังศรัทธา ตามกำลังศรัทธา โยมเอาใบสีเหลือง
ไข่ใช้สั่งได้นะจ๊ะ
คนเยอะตลอดเดี๋ยวไปเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อน นี่
อย่าลืมไปบนเด้อ ไข่ต้มเด้อ บนไข่ต้มเด้อ
<laughs>
ถูกแน่งวดนี้ถ้าบน
ไม่แต่บนนะไม่ไปล่าง
อ้าว
อ้าว <laughs> ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วเข้าทางนี้เลยเนาะ เข้าไปปิดทอง ทางด้านโน้น ปิดทองหลวงพ่อโสธร สวยมากเลย นี่พระประจำวันเกิด
สาธุยกมือสาธุสาธุใส่หัว สาธุ
อืม ไม่ได้ดึงมาเลย
สุดยอด ก็ทำบุญไหว้พระกันเสร็จแล้ว ประมาณนี้เนาะการทำบุญช่วงสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ของเราก็ ต้องเข้าวัดกันนิดนึง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ ก็เป็นอีกที่นึงที่เรามาบ่อยเนาะมาทำบุญไหว้พระเป็นประจำ
ในละวันจะไป
อ้าว มาทำอะไรล่ะ มาได้ไงล่ะตรงเนี้ย
จะตอบว่าไงดีอ่ะ
ไปกลับเลยดีกว่าปะ
บอกเลยที่หลังให้ทำสคริปต์ใหม่
ไอ้
อยู่บ้านปีหนึ่ง
บนไหมยัง
ไม่บน แล้วแต่
แล้วแต่เมตตา
<laughs>
แล้วแต่เมตตากรุณา
แจกฟรีปะ
อนุโมทนาเด้อโยมอนุโมทนาสาธุทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันซื้อกระเบื้องถวายหลวงพ่อร่วมกันโยมอนุโมทนา ไปหาน้ำแข็งมาเด้อ อนุโมทนา